ได้เมนูเด็ดครับผม นี่เมนูเด็ดเนาะ ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง ว่าอย่างปลากระเบียนเด้อ
ตำบักหุ่ง กินครับนี่ครับผม เมนูแซ่บๆย่างปลากระเบนครับผม อืม
ไปใส่เบ็ดกบมันกิน
นี่ครับผมย่างแบบแห้งแล้วครับผมบ่ได้มักหยังเลยพี่น้อง ย่างแบบสดๆเลย นี่ครับ
ตำบักหุ่ง
ย่างกินกับตำบักหุ่ง เสียกำลังกิน ตำบักหุ่งครับผม ที่แรกว่าสิพัดนะพี่น้องก็เลยเปลี่ยนเมนู เห็นมันย่างแล้วมันหอมนะครับ
มันหอมคืออยากกินบัด
<laughs> ก็อยากกินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆแซ่บๆเครื่องก็เตรียมไว้แล้วเครื่องผัดเผ็ดนี่ครับ <laughs> เปลี่ยนแผนกันด้านนั้น เลยสีย่างกินกับตำบักหุ่งกับผม
ต้มไข่เป็ดได้บ้าง
ผัดหมี่ติ
เออผัดหมี่ต้มไข่เป็ด
เออคือคือจังแซ่บเหรอติ
อืม ปลาแดกไปเปิดขึ้นก็โอ้ย
ปลาแดกน่องวะ
เออปลาแดกบ้านอยู่บ้านปลาแดกตวง
เออ เออพี่น้องให้เรายั่วไปก่อนอันนี้ของเฮากับพี่ครับผม โอ้ ไฟก็อ่อนๆนะครับเฮ็ดให้มันร้อนๆไว้แห้งดีแล้วครับย่าง นี่ครับผม อืม อืม ได้ปลากระเบนมาสามตัว มาย่างกินครับ ตำบักหุ่ง นี่ครับ
ที่หมูเลือก
เอาซีเบิ้งก่อนเนี่ย อืม ยังไง
อืม
ยังไงล่ะฮื้อเนี่ยคือหยัง
คุกละสามพันกับพ่อขาย
แม่คงละสามพันแต่ว่าขาย ขายก็ไม่ไปซื้อ
โอ้แซ่บครับแซ่บแซ่บ
สุดยอดโอเคแล้วมั้งเนี่ย
จริงๆบ่ต้องซีมก็ได้มันดอก
อืมผ่านจับว่าง
จานจับว่าง
โอเคเสร็จเรียบร้อยครับผม
ร้อยครับเรียบร้อย
ตำบักหุ่งเฮา อืม อ่ะ พร้อมเทพร้อมเทเปิดแน่ๆนะ
ความปุ๊บลงเส้นละที่
อ๋อ อ่ะความปุ๊บมา อืม โอ
โอ้้ย
ยเนาะ
จะกินตัวตำคุงวะ
โอ้กินกับปลานะ นี่พี่น้อง
สุดยอดเลยครับ
อืม โอเคครับผม
อืมเห็นเบิด
เสร็จเรียบร้อยโอ้ยเบิ่งนะพี่น้องสีสันเพียงใด โอ้ยขายอีหลี มาเด้อครับผมแซ่บๆน้องกันบัดนี้ มาพี่น้อง
มาแล้วครับ
เสร็จ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ย่างปลากระเบน
กินกับตำบักหุ่งครับ
กินกับตำบักหุ่ง
โอ้ยครับ
แซ่บๆ
พี่น้อง เนี่ยสุดยอดเลยเลย
นี่พี่น้อง
อืมหอมจับ
อืม รสชาติพอดีเนาะบ่ได้มักหยังก็ได้เลยเนาะ
เนื้อ นัวนัวงานมันแซ่บ
อืม นี่ครับ
อืมแบบดี
เป็นเส้นๆเลยนี่
หอมคือย่างปูนี่ครับ
เออเนาะอืม
เนาะ
มันกับแกล้มได้อยู่บ่
อืมแซ่บเลย
ได้บ่ล่ะติ
โอ้ยนี่แหละกับแกล้มสุดยอดอย่างดีเลยนะ ปลาบ่มีกลางเนาะ
อืม แซ่บพี่น้องตำบักหุ่งเราแซ่บอีหลี
ปีตำไข่
อืม
นี่ตำไข่ได้เด้นี่
ได้นะ
อยู่มือรับ แซ่บ
อืม
ไม่ยืด อืม ผักนี่ปลูกเองเลย ไม่ทำไร
ผักซี่งามเนาะ
อืมปลูกปลูกเอง
เออ
หน้าบ้าน มีส้มผักครับ คั้นเองอีก
เออแซ่บดีว่าย่างก็แซ่บเนาะ
แซ่บเนาะ
ที่แรกว่าสิผัดเด้พี่น้องก็เลยเปลี่ยนแผน
แต่ว่าแต่ว่าผักก็สิแซ่บอยู่เพราะว่ามันเนื้อมันแข็งเนาะ
บ่เละดอกเนาะ
อืมอืมเนี่ย
อืม
เขาอยากจะมันเละนะ
เออย่างมันเละ
แล้วเจียวหนากันลองเบิ่งเนาะกันพัดลงไป
อืม อืม มันบ่เละนี่หว่า
อืม อืมแข็งเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยพัดยังไงก็บ่แตกอืม
เออ
เรื่องสิก็แซ่บ กินกับคนจีนกันนะ
<laughs>
อืม บ่แม่นจีมดอกนี่
อืม
บ่แม่น จีมจะอยู่ท้องมันน่ะ
เหงือกมัน
อืมเออเหงือกมัน
อืม
เหงือกมันจะกินได้เนี่ย
อืม
เหงือกมันนี่นี่
เออเหงือกมันน่ะหม้องคายเหงือกมันหายใจ
อืมนั่นนี่ อืม
นี่พี่น้องเรื่องเสียเราสีกินเนี่ย
สุดยอดครับกลางบ่มีครับ
นี่
เนื้อแซ่บอีหลี
เออเนื้อปูย้อยดีนี่ครับผม
ม้วนอืมอืม โอ้ยตำหุ่งครับ
คุยกับตำบักหุ่ง
อืม
อืม เออ
เยี่ยมเยี่ยม
เอาอีหลีครับผมนี่พี่น้อง นี่ครับแห้งๆย่างแห้งๆเลยครับผม อืม เนื้อมันจะเป็นเส้นๆแบบนี้เลยครับ นี่
นี่ไป
สุดยอดเลยครับผมอืม นี่ นี่ครับผม
สุดยอดจ้ะ
เออ อืมเนี่ยโอ้ครับอีหลีพี่น้อง อืม แซ่บครับอีหลีครับพี่น้อง นี่ เบิร์ดที่กันแล้วครับปลากระเบน
สามตัวเกี่ยงบินดิน
ตำบักหุ่งกับซ้ำนี่แหละ
สามตัวเกี่ยงบินดิน
โอ้ครับอีหลีแซ่บครับผม โอเคครับได้ขอบคุณครับขอบคุณผู้ชมมากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ